สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะมาดูซิว่าเรื่องที่จะทำให้คุณเรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไร เออ เรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้วันไหนก็ช่างนะ เรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะ เช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์ก็ได้นะคะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะถ้าเชื่อ ตั้งจิตตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบแต่ถ้าไม่เชื่อ ให้ปิดคลิปนี้เลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ อาขอก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆของช่องเราพลังงานดีๆของช่องเรา ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคน ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะคะ ขอสิบใบก่อนนะ เราสุ่มจับเอานะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้วันไหนก็ช่างอ่ะขอดู energy ขอดูตัวตน ขอดูพลังงานของคนที่ดูคลิปนี้หน่อย <laughs> แน่นอน เรื่องเงิน เรื่องเงินอ่ะใครคิดเรื่องเงินอยู่ ใครรอเงิน เออ ใครรู้สึกลำบาก <laughs> ใครรู้สึก เออพลังงานห้าเหรียญขึ้นมาเลยนะ มันเป็นพลังงานของคนที่ณช่วงเนี้ย คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเงิน หรือคุณอาจจะกำลังรอเรื่องเงิน หรือคุณอาจกำลังอ่าเกี่ยวกับเงินอ่ะ เออนะห้าเหรียญเนาะ <laughs> นั้นลำบาก ลำบากลำบากติดขัด เออนะอ่ะดูต่อ ดูเลยว่าเรื่องชื่นใจของคุณในวันเนี้ยคือเรื่องอะไร เออ ดูซิใครมีปัญหาเรื่องเงินนะจะได้เงินหรือเปล่า อ่ะ อ๋อห้าดาบ ห้าเหรียญห้าดาบชีวิตต้องสู้เออชีวิตต้องสู้ ชีวิตต้องไฟชีวิตต้องลุย นี่ นะชีวิตต้องแบบโอ้โหมันเกี่ยวมันเกี่ยวกับแบบ ผู้คนกลุ่มคน เออนะ หรือหรือบางคนนะมีการแบบมีความขัดแย้ง มีคนแบบ ริษยา มีคนใส่ร้ายหรือเปล่า เออนะ หรือมีคนพูดแบบในทิศทางที่ไม่ดีเกี่ยวกับคุณหรือเปล่า เออเนาะมีศัตรูหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ห้าดาบ ห้าเหรียญ เนาะ เออสมมรสุม มรสุม สงคราม สงครามการเงิน <laughs> ดูต่อ ดูต่อสิ เรื่องชื่นใจของคุณอาพอ เรื่องชื่นใจของคุณในวันเนี้ย คือเรื่องอะไร โอ้ห้าไม้หูเธอ อัศจรรย์ห้าดาบเอ้ยห้าเหรียญห้าดาบห้าไม้ห้าห้าห้าเธอเธอฉันแบบฉันไม่ได้ คัดสรรนะฉันสุ่มหยิบสุ่มจับนะฉันแบบสุ่มดึงมานะฉันไม่รู้จะได้ใบไหนมั้งนะบังเอิญตองห้าเลยห้าเหรียญ ห้าดาบห้าไม้โอ้พลังงานเป็นอะไร โอ้เป็นอะไรชีวิตต้องสู้ชีวิตต้องแข่งขันชีวิตต้องแบบฝ่าฟันโอ้ชีวิตต้องแบบโอ้โห นี่ เธอมีคนไม่ประสงค์ดีกับเธอ เออมีคนคิดไม่ดีกับเธอมีคนใส่ร้ายเธอมีคนแบบขัดแข้งขัดขวางเธอมีคนไม่อยากให้เธอได้ดีเออมีคนขัดความเจริญเธอมีแต่เธอสู้นะแต่เธอเป็นคนไม่แบบไม่ยอมอ่ะเธอเป็นคนสู้เออนะดีมากดีมากสู้ไปเลยแม่ไฟไปเลยแม่เออนะเออนะ <laughs> แม่ไม่ได้สอนให้อ่อนแอพ่อบอกให้เปิดก่อนใครเปิดก่อนได้เปรียบอะไรประมาณนี้อ่ะสู้ไปนะชีวิตต้องสู้ต้องรุยนะอ่ะดูต่อดูต่อเลยนะว่าเรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไร นี่เด็กถือไม้เท้าเธอทำมันได้แน่นอนเธอชนะแน่นอนเธอผ่านมันได้แน่นอนเธอเอาอยู่แน่นอน ใบต่อไปราชาถ้วยเดี๋ยวมีตัวช่วยเดี๋ยวมีคนช่วยเดี๋ยวความสุขกำลังจะเกิดขึ้นเดี๋ยวข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นนะชีวิตเนี่ยสู้มามากลำบากมาเยอะนะเจอมรสุมเจอปัญหาคนขัดแข้งคนขัดขวางคนริษยาคนใส่ร้ายคนนินทานะคนที่ไม่อยากให้ได้ดีมีเออนะคนรักมีไหมคนรักมีนะมีคนใจดีมีคนอุปถัมภ์มีคนเปย์มีคนช่วยเหลือเป็นคนใจดีบางคนเนี่ยบางครั้งเธอเนี่ยเธอใจดีเกินใจดีจนแบบคนเอาเปรียบ เออใจดีจนคนแบบเอารัดเอาเปรียบใจดีจนคนแบบโอ้โหกินหัวคิวหมดแล้วอะไรอย่างนี้อืม เออเปย์ด้วยใช่ไหมเปย์หนักเออนะ มันเป็นพลังงานของแบบ เออนะมันเป็นพลังงานของ อริศัตรูคู่แข่งอืมมีมีเกิดขึ้นเลยในพลังงานของเธอตอนนี้นะดูต่อสิว่าเรื่องชื่นใจเนี่ยต่อจากนี้เรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้เอาวันนี้เลยนะคุณดูคลิปนี้วันไหนก็ได้วันที่เท่าไหร่ก็ได้คือวันเนี้ยเรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรโอ้สามเหรียญ อ่าใครมีปัญหาการเงินเธอจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะพูดคุยเจรจาสาริกาลิ้นทองสื่อสารนะใครทำเรื่องการเงินเอาไว้ผ่านนะเอ่อธุรกรรมการเงินผ่านนะเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเจรจาได้เป็นผลนะแล้วก็มันมีแบบ ผลงานการสนับสนุนการค้าขายก็ได้หรืออาชีพหรือสิ่งที่คุณทำนะการเหมาการรับเหมาการเป็นกลุ่มการเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยหรือการได้รับการ support ได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินก็ได้ อ่ะค้าขายจะดีขึ้นเจรจาจะดีขึ้นเกี่ยวกับเงินเงินเงินทองทองนะทีมผู้คน ผลงานจะโดดเด่นอ่าวาจาสาริกาลิ้นทองนะช่วงนี้พูดเงินได้เงินนะช่วงนี้การเงินจะเข้ามาจะมีตัวช่วยจะมีเรื่องเงินไหลเข้ามานะห้าเหรียญกับสามเหรียญเห็นไหมการเงินจะดีขึ้นอ่ะเรื่องชื่นใจเลยเรื่องหนึ่งมาแล้วการเงินเรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรอีกกู้คนรักกัลยาณมิตรผู้คนคนช่วยเหลือคนสนับสนุนอ่าการเจรจาการตกลงเห็นไหมมันเป็นพลังงานที่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยจะได้เงินจากคนรักจะได้เงินจากคนที่ช่วยเหลือหรือเพื่อนหรือกัลยาณมิตรหรือคู่ partner หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายลูกค้าอะไรต่างๆนะใครที่ทะเลาะกับแฟน ใครที่มีปัญหากับแฟนขัดคอกัน ขัดแย้งกันหรือว่ามันแบบตึงๆกันอยู่ช่วงเนี้ยอาจจะดีกันได้อาจจะดีกันอาจจะเคลียร์กันอาจจะอะไรอย่างเงี้ยไปในทิศทางที่ดีนะความรักความสัมพันธ์ใครที่มีปัญหาเรื่องแฟนเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือว่าไม่เข้าใจกันพูดจากันแบบเออเหมือนมันไม่แบบความคิดเห็นขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเอามาเอามาเรื่องมาจากคนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะดีกันนะอาจจะดีขึ้นบางคนจะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนจากเพื่อนกัลยาณมิตรแฟนหรือลูกค้าคู่ค้า partner หุ้นส่วนเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะแล้ววันนี้ถ้าคุณไปเจรจาพูดคุยตกลงเรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรือขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะได้รับการช่วยเหลือด้วยนะอ่าดูต่อเลยดูต่อเลยว่า อ่า เรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไร The Tower โอ้โห เนี่ยมันเป็นไพ่แบบแรงมากอะ The Tower The Magician จำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมว่าที่แบบสับแล้วเขาแอบกระเด็นออกมาแล้วแบบหงายให้ดูอ่ะย้อนย้อนกลับไปดูต้นคลิปสิคือเนี่ยมันเป็นอาการที่แบบว่ามันเป็นสื่อมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเขาอยากออกนะมันจะมีตรงนี้ขึ้นมานะ อ่ะไพ่ The Magician มาเลยไพ่ปาฏิหาริย์ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ครูบาอาจารย์ความสามารถพรสวรรค์วาทศิลป์วาจาคำพูดการสื่อสารการเจรจาโอ้ดีเป็นเลิศ แก้ไข อ่ามันจะมีพลังงานของคนที่เป็นที่ปรึกษาอ่าเธอไพ่ The Magician เนี่ยอ่าเธออาจจะเป็นหมอดูอาจจะเป็นคนที่ต้องใช้คำพูดหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดหรือว่าเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ามันจะมีแบบถ้าเธอเป็นหมอดูนะจะมีคนมาปรึกษาปัญหา ชีวิตปัญหาคู่ปัญหาความรักอืมนะแล้วอีกอย่างหนึ่ง The Magician The Tower ปาฏิหาริย์เธอ เรื่องชื่นใจของเธอในวันเนี้ยมันคือปาฏิหาริย์นะมันกำลังจะมีปาฏิหาริย์อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะมองว่าอย่างนั้นคนที่รอปาฏิหาริย์รอข่าวดีหรือรออาจมันอาจจะมีเรื่องที่แบบปุบปับฉับพลันกระทันหันปาฏิหาริย์ข่าวดีเรื่องสถานการณ์พลิกแพลงหรือว่ามีสิ่งที่คุณจะต้องใช้ความคิดความสามารถใช้พรสวรรค์อ่าในการพลิกพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงแถลงการสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือในการช่วยเหลือใครบางคนก็ได้นะ อ่าไหนใครเป็นแบบ แม่หมอพ่อหมอบ้าง นะ ใครเป็นแม่หมอพ่อหมอใครเป็นที่ปรึกษาบ้างหรือใครเป็นครูบาอาจารย์นะ เออนะมันมีไพ่ของคนเก่งขึ้นมาตรงเนี้ยนะมันเป็นพลังงานของคนเก่งคนมีพรสวรรค์คนที่มีความสามารถ หรือเบื้องบน เบื้องบนกำลังจะประทานปาฏิหาริย์ประทานอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณเฮ้ย พลังงานดีอยู่นะ การเริ่มต้นการพัฒนาเออมองเห็นว่า เรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้เรื่องอะไรอีกสามไม้เห็นไหมคือมันจะมีแบบสิ่งที่คุณจะต้องแบบวางแผนให้ดีหรือเอ่อมันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับการงานในสิ่งที่คุณรอคอยนะหรืออ่าสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยอยู่อ่ามันกำลังจะเกิดขึ้นภายในวันนี้นะคุณอาจจะได้เงินอาจจะได้แฟนหรืออาจจะมีข่าวอะไรเข้ามาแบบด่วนๆที่เป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะถามว่าพลังงานคุณหนักไหมพลังงานคุณหนักหน่วงพอนะพอตัวเลยนะพลังงานข้างต้นพลังงานที่เปิดมาข้างต้นเนี่ยมันเป็นพลังงานที่หนักหน่วงพอตัวมันเป็นพลังงานของคนที่โอ้คุณเจออะไรมาแบบยุ่งเหยิงเหลือเกินชีวิตนี้เออนะเพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยมันวุ่นๆหน่อยมันอาจจะวุ่นวุ่นมันอาจจะวุ่นวายมันอาจจะรู้สึกว่ามันแบบอะไรสารพัดยุ่งเหยิงไปหน่อยอ่าต่อจากเนี้ยคือมันกำลังจะดีขึ้นนะมันจะเป็นทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วมันเหมือนว่ามันเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยมันเป็นมันมีพลังงานของคนที่เขามีเซนส์หรือว่าเขาอาจจะเป็นแม่หมอพ่อหมอหรืออาจจะเป็นคนที่แบบเกี่ยวกับการพูดการคุยการสื่อสารการเจรจาหรือการใช้คำพูดเออนะเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้ด้วยอ่ะ เรื่องชื่นใจ เรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรดูต่อสิว่าเรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไร ห้าถ้วย ห้าถ้วยเรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรเก้าไม้โอ้โหทำไมเป็นแบบนี้อ่ะทำไมดูแบบชีวิตดูแบบเศร้าดูแบบผิดหวังดูแบบไม่ค่อยสมหวังดูแบบมันเหงามันหงอยดูแบบเฮ้ยบางคนน่ะบางคนน่ะมันยึดติดกับอดีตมากเกินไปยึดติดกับ energy ของความสูญเสียมากเกินไปบางคนยึดติดกับความรู้สึกที่ อ่าคุณเศร้าเกินไปอ่ะคุณผิดหวังเกินไปอ่ะหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ พลังงานหรือ energy ในตัวของคุณมันไม่เปิดไม่เปิดที่จะรับอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่าเฮ้อดูต่อดูต่อสิว่า ว่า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  เธอใครใครมีปัญหากับแฟนใครมีปัญหากับคู่บ้างเนี่ย ดูต่อสิว่า นี่เธอเธอฉันเห็นพลังงานการปรึกษาหารือการช่วยเหลือนะ เธออาจจะเป็นแบบเธอเป็นหมอดูหรือเปล่าจะมีคนมาปรึกษาเรื่องปัญหาชีวิตปัญหาความรักหรือว่าเขาไปโดนอะไรมาเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปั๊มมันมีพลังงานตรงนี้เข้ามานะ มีความรู้สึกเช่นนั้นอ่ะดูต่อสิว่า เรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรอีกสามใบเรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไร การตัดสินใจความมั่นใจ เด็ดขาดเอ่อการเด็ดขาด การเป็นตัวของตัวเองการความเชื่อมั่นในอุดมคติหรือว่าความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง การตัดสินใจ การคือคุณจะแข่งกันแข็งแกร่งการสู้เอ่อไหนใครบูชาพระแม่กาลีบ้าง ใครนับถือใครบูชาใครศรัทธาในองค์พระแม่กาลีบ้างมันมีพลังงานของการตัดสินใจมีพลังงานของแบบ อ่าไพ่ราชินีดาบแบบเป็นพลังงานของคนที่ยกดาบรอแล้ววะเป็นพลังงานของคนที่คือคุณคุณตัดสินใจแล้วคุณสู้แล้วคุณฟันแล้วคุณแข็งแกร่งคุณยืนเพื่อแบบ เออนะไม่ได้กลัวอะไรอย่างนี้แล้ว คือคือบางคนนะมีการตัดสินใจที่จะ move on กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้วยอืมใช่ไหม อ่ะดูต่อดูต่อสิว่าว่าเรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรหูราชาดาบราชินีดาบนี่ อ่าเอาเป็นว่า ราชาดาบราชินีดาบเนี่ย ถ้าถ้าคุณเจอแฟนนะทูคุณจะเจอแฟนที่แบบ อ๋อหรือเอาเป็นคู่ <laughs> ถ้าเป็นมวยถ้าเป็นมวยอะเปรียบเป็นมวยง่ายๆนะคุณจะเจอคู่ต่อสู้ที่สูสีมากอะอืม ราชาดาบกับราชินีดาบเนี่ยมันคือเป็นแบบไพ่คู่กันนะถ้าเป็นแฟนกันก็คือแบบคู่กันเนี่ยเป็นคู่แบบคู่ต่อสู้ <laughs> คู่ต่อสู้ที่สูสีมากเป็นคู่ที่ไม่ยอมกันเป็นคู่ที่อีโก้สูงทั้งคู่อ่ามั่นใจในตัวเองทั้งคู่แล้วก็มั่นหน้ามั่นโหนกทั้งคู่แล้วก็เป็นคนที่แบบ คนเก่งทั้งคู่อ่ะเออคนคือคือบางทีนะคนเก่งกับคนเก่งมาอยู่ด้วยกันนะมันอยู่ยากนะมันก็คือไม่ยอมกันอ่ะเออนะเข้าใจไหมมันจะประมาณเนี้ยอืม ตัวคุณก็ใช่ย่อย ตัวเขาก็ใช่ย่อยอะไรประมาณเนี้ยหรือเปล่า ราชาดาบ ราชินีดาบอะไพ่ยกดาบทั้งคู่นะไพ่สู้ทั้งคู่ไพ่ไม่ยอมทั้งคู่อะไรประมาณเนี้ยอ่าหรือว่าถ้ามีศัตรูคู่แข่ง มีคนคิดร้าย มีศัตรูมีไอ้อย่างเงี้ย คือคุณก็ไม่ยอมอะคุณก็ก็พอตัวนะ คุณก็โอ้คุณก็ไม่ใช่ย่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ยกดาบรอและถือดาบรอและเออพร้อมฟาดและอะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยมันทำไมเป็นไพ่แบบนี้อ่ะอ่ะดูต่อเรื่องชื่นใจใบสุดท้ายแล้วนะ เรื่องชื่นใจของคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรล่ะบทสรุป อืมสิบดาบ เอ้ยสิบไม้สิบไม้โอ้โห ภาระ <laughs> ภาระสิ่งที่ต้องรับผิดชอบการงาน หรือว่าการแบกรับความรู้สึก energy มันหนักอยู่ energy มันหนักอยู่ ขอสรุปสามใบหน่อย เรื่องชื่นใจของคนที่พบคลิปนี้ในวันนี้เป็นอย่างไร โอ้สามถ้วย สามถ้วยนะ ท้ายสำรับเป็นสามถ้วยมันจะมีข่าวดีเรื่องดีแหละ Hanged Man Temperance แล้วก็ The Star โหมันเป็นพลังงานของการฟื้นฟู มันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลง มันเป็นพลังงานของการสมหวัง มันเป็นพลังงานของ อ่า มันมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงอ่ะ การฟื้นฟูเกิดขึ้น อืม อ่า คือมันเป็นจังหวะของช่วง คือดวงอาจจะเปลี่ยนนะ ดวงอาจจะพลิกนะ เออ ดวงนะของคนที่ดูคลิปเนี้ย ดวงกำลังอาจจะกำลังเปลี่ยน อาจจะกำลังพลิก หรือคุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยในสิ่งที่คุณปรารถนานะ หรือไอ้ปัญหาหรือเรื่องที่คุณติดอยู่เนี่ย หรือเนี่ยห้อยหัวนะ The Hangman อ่า มันกำลังจะแบบสมดุลขึ้น มันกำลังจะลงตัวขึ้น เออ นะ อะไรที่มันติดขัดหรือว่าอะไรที่มันแบบถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรก็ช่างนะ ถ้าคุณติดขัดอะไรอยู่เนี่ยมันกำลังจะลงตัวหรือสมดุลขึ้น เอาเป็นว่าในสิ่งที่คุณติดอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น จุดจุดนั้นหรือปัญหาปัญหานั้นเนี่ยมันกำลังจะมีการ balance กำลังจะมีการจูน การเปลี่ยนแปลง อ่า มันกำลังจะมีการเอ่อเขาเรียกว่าแก้ไขเกิดขึ้นนะ แล้วมันก็จะมีกำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น อาจจะมีชื่อเสียง อ่า ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ หรือว่าความสมหวัง มันจะมีข่าวดีเข้ามา ในสิ่งที่คุณรอคอยในสิ่งที่คุณปรารถนาในช่วงนี้นะ โอเค นี่คือเรื่องชื่นใจที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ ประมาณนี้นะขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ